สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เช้านี้แอดเปิลจะมาให้แนวทาง หวยรัฐบาลไทย และออมสินค่ะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกห้า ค่ะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ แอดเปิลให้รูดสองค่ะ แอดเปิลให้รูดสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองศูนย์ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หวยออมสินค่ะ แอดเปิลให้รูดหนึ่งค่ะ แอดเปิลให้รูดหนึ่งค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หนึ่งสี่ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หนึ่งสี่ค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้นรอบโลก ให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ